สวัสดีครับลูกเพจ THE STATES TIMES ครับวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้เดินทางลงพื้นที่ภาคใต้หลายจังหวัดเลยนะครับร่วมกับพรรคชาติพัฒนากล้าครับแต่ว่ามีหนึ่งอย่างครับที่อยากจะนำเสนอให้ฟังนะครับให้ได้รู้กันนะครับเป็นเรื่องราวสนุกๆเพราะว่าทริปเนี้ยที่ผมเดินทางลงพื้นที่ภาคใต้กับพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยผมมีโอกาสใกล้ชิดกับอาจารย์กรณ์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรค <laughs> ใกล้ชิดแบบ ใก <laughs> ล้ชิดสุดๆใกล้ชิดมากๆครับแล้วก็เป็นที่สังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า คนยุคอาจารย์กรณ์เนี่ยหาคนที่มีส่วนสูงขนาดเนี้ยไม่ง่ายเนาะอาจารย์ในยุคนั้นน่ะ
เฮ้ย ไม่ต้องยุคนั้นยุคนี้ก็หายาก
<laughs> ให้อาจารย์กรณ์บอกถึงส่วนสูงหน่อยว่าตอนเนี้ยอาจารย์หลายคนเนี่ยพอจะทราบอยู่แล้วว่าอาจารย์กรณ์เนี่ยสูงมากยิ่งใครได้เจอตัวจริงเนี่ยจะรู้เลยว่าอาจารย์กรณ์สูงมาก
ผมประมาณ193เซนครับที่ประมาณก็คือจริงๆน่าจะประมาณ193.5อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
6 ฟุต 4ถ้าคิดเป็นฟุตนะฮะ
คิดเป็นแบบ นักเรียนนอกนะครับนักเรียนนอกเขาจะใช้เป็นฟุตกัน
ซึ่งก็ถือว่า สูงมากที่สุดคนหนึ่งในรุ่นอยู่แล้วนะฮะและความจริง
อืม
ช่วงที่ผมเรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยก็แทบจะไม่มี ฝรั่งคนไหนในโรงเรียนที่สูงกว่าผม
สูง
นะฮะคือมาตรฐาน6ฟุต
คือ ยืนยันเลยว่าสูงมากเพราะว่าสูงกว่าฝรั่ง
คือ6ฟุต 4 เนี่ยในสังคมไหนก็ถือว่าเป็นคนสูง
ครับ
นะครับแต่ว่า พอกลับมาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเนี่ยมันกลายเป็นสูงแบบผิดปกตินะฮะมักจะมี ชาวบ้านถามผมบอกว่า2เมตรมา2เมตรมาผมจะตอบว่า2เมตรนั้นมันเปรตพี่ <laughs> ผมยังแค่193หรือไม่ผมก็จะแกล้งตอบว่า193ครับแต่ยังไม่หยุดโตนะเดี๋ยวปีหน้ามาวัดกันใหม่ ครับประมาณนั้น
<laughs> นอกจากนี้นะครับอาจารย์กรณ์เองเนี่ยยังเคยครองสถิตินักการเมืองที่มีส่วนสูงที่สุดเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับยาวนานเป็น10ปีเลยทีเดียวแต่ว่าก็มีอาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าล้มเล็กๆมีคนมาล้มสถิติไปแล้วเมื่อที่ผ่านมา
ใช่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  คือผมเข้าไปเนี่ยก่อนหน้านี้ก็น่าจะมีคุณองอาจ คล้ามไพบูลย์นะครับที่ถือว่าเป็นคนที่
ครับ
สูงคนหนึ่งในสภาแต่ผมสูงกว่าพี่องอาจพอสมควรแต่ว่าเราทั้งคู่เนี่ยต้องอาศัยการต่อไมค์
ครับ ครับ อืม
เวลาลุกขึ้นยืน อภิปรายในสภาเนี่ยไมค์ถ้ามันเตี้ยกันไปเสียงเราไม่เข้านะครับเขาก็ต้องต่อแขนไมค์เพราะนั้นมันจะมีเก้าอี้เฉพาะอยู่ตัวสองตัวในสภานะครับ
อา
ตัวนึงอยู่ฝั่งรัฐบาลตัวนึงอยู่ฝ่ายค้านแล้วแต่ว่าเราอยู่ฝ่ายไหนในยุคสมัยไหนนะครับและเวลาเรา
เออ <laughs>
ลุกขึ้นพูดเนี่ยเราก็ต้องไปนั่งเตรียมตัวที่เก้าอี้ตัวนั้นตอนเป็นรัฐมนตรีก็เหมือนกันนะครับขึ้นบนแท่นรัฐมนตรีเขาก็ต้องมี
ต้องไปใช้อันนั้น
ไมค์พิเศษให้กับเราคราวนี้เนี่ยเลือกตั้งปี
ครับ
62นะครับผมได้เข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปรากฏว่า มีสสที่สูงกว่าผมนะครับก็เป็นคนรุ่นใหม่ เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับชื่อคุณเท่าพิภพเป็นสสพรรคตอนนั้นเรียกว่าอนาคตใหม่นะครับตอนนี้ก็เป็นสสพรรคก้าวไกล
อนาคตใหม่
สูงกว่าผมประมาณ1เซนเคยวัดกันแล้วนะครับผมทนไม่ได้อยู่ในสภาได้ประมาณปีนึงก็เลยลาออกมา จริงๆลาออกจริงแต่ไม่ได้เป็นเพราะเหตุผลนี้
จริงๆอัน นี้โจ๊กนะครับโจ๊กไม่ได้บอกว่าสูง
ลา ออกจริงแต่ว่าลาออกเพราะว่าต้องการที่จะเปลี่ยนเส้นทางทางการเมือง
เออ
นะครับออกจากพรรคเก่ามาตั้งพรรคใหม่ ไม่ได้เป็นเพราะคุณท้าวพิภพแต่อย่างใดแต่ว่าก็ อดนอยเล็กๆน้อยๆไม่ได้นะครับ
เออ
แต่ก็
อุตส่าห์ครองแชมป์มาตั้งนาน
นั่นแหละครับมันไม่มีใครถือครองความเป็นแชมป์ได้เสมอไป ความสูงเนี่ยสร้างความลำบาก อีก แบบหนึ่งนะครับในการทำงานการเมืองเวลาไปเดินตลาดต้องคอยเดินหลบล่มหลบอะไรต่ออะไร
ใช่ <laughs> กำลังจะถามอาจารย์เลย
คือ ไอ้สถาปัตยกรรมบ้านเราเนี่ยคือไม่ได้ออกแบบไว้เพื่อคนสูง 193 เซนนะครับอย่างเก่งก็ประมาณแบบ
อ่า
175 180 อะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนต่าง
170 180
10 เซนเนี่ยมันมีความหมายมากนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยพักอยู่ที่โรงแรมที่หาดใหญ่เนี่ยก้มลง จะสีฟันเนี่ยหัวผมไปโดนโคมไฟที่ห้อยลงมา ซึ่งผมก็แวบแรกนึกฉุนอยู่แล้วนะครับเอาโคมไฟมาไว้ทำไมตรงนี้แต่ผมก็ ใจเขาใจเรานะครับเขาคงไม่คิดว่าจะมีไอ้เปรตคนไหนที่ไปยืนอยู่ตรงนี้ก้มแล้วมันจะโดนได้นะครับก็ถือว่า
คน
เป็นเรื่องที่ให้อภัยได้แต่มันก็เลยทำให้บางทีเราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ก็ชินละผมจะบอกเสมอว่าเสมือนกับมีเรดาร์อยู่ผมจะ
อืม
คอยเล็งคอยส่อง บางทีเข้าไปใน บ้านเก่าบ้านแก่เนี่ยนะครับผมต้องระวังแม้แต่พัดลมนะครับที่ติดอยู่บนเพดานเนี่ยคือถ้ายื่นมือขึ้นไปนี่มีสิทธิ์โดนนะเพราะฉะนั้น
โดนเลย
ก็เรื่องแบบนี้ครับแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยก็ต้องถือว่า เป็นความได้เปรียบนะโดยเฉพาะทำงานการเมือง มันมีความสำคัญที่เราไปที่ไหนเนี่ย เราก็อยากให้คนเห็นว่าเรามาพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่ผมสูงแค่นี้เนี่ยผมไม่ต้องพยายามมากคือคนจะเห็นผมก่อน
ใช่ ใช่
นะครับไปเดินตลาดไป งานศพงานแต่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเราจะมีความเด่นด้วยความสูงของเรานะครับซึ่งอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
อืม
ผู้จารู้เรื่องว่าไม่รู้แต่ว่าเขารู้ว่าเรามานะครับคือเขาเห็นเรานะครับซึ่งตรงนั้นก็ถือว่าเป็นประโยชน์
ใช่เขาเห็นแน่นอน
แล้วก็ตอนที่ผมไปเรียนเมืองนอกเนี่ย
ครับ
ก็เป็นข้อได้เปรียบอีกอย่างก็คือผมเป็นคนเอเชียแต่ผมไม่เคยถูกเด็กฝรั่งแกล้งนะครับ
โอ้โหอาจารย์ <laughs> ใครจะกล้าแกล้ง
เพราะว่า ก็นี่ไงคือมันก็ช่วยเราก็เป็นนักกีฬาด้วยอะไรด้วยเพราะฉะนั้น เราไปเราก็ไม่เคยมีความรู้สึกว่าเราด้อยไม่ว่าจะทางด้านไหนนะครับเทียบกับทางฝรั่งเขานะฮะ
เออ ครับ อืมอย่างนี้แบบ เวลาแบบเขาเรียกว่าอะไรถ้าแบบมีแก๊งสเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยมาแกล้งหรือมาแบบอันเนี้ยอาจารย์แบบ
ไม่เคยมีครับ <laughs> ก็ไม่อยากจะบอกไม่กล้าอาจจะโชคดีไม่เคยเจอนะครับแต่ว่า
พบไม่กล้าอยู่แล้ว เออ
ถ้าเขามาพร้อมอาวุธ จะ6 ฟุต 4จะ193 เซนยังไงก็เพ่นก่อนนะครับ
<laughs> เป็นเรื่องธรรมดาอาจารย์
ใช่
อันนี้ก็เป็นแบบกิมมิคเล็กๆนะครับกับจากการที่ผมได้มีโอกาสลงภาคใต้มาทำงานร่วมกับอาจารย์กรณ์แล้วก็พรรคชาติพัฒนากล้าในการลงพื้นที่ ซึ่งตรงนี้ครับที่จริงอ่ะผมไม่สังเกตแล้วเวลาอาจารย์เดินกับลูกพรรคว่าที่ผู้สมัครต่างๆโหอาจารย์แบบโดดขึ้นมาแล้วผมมองว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบเล็กๆใช่เอามาแบบ
แล้วถ่ายรูปยากมาก ไปถ่ายรูปกับคนเขานี่มีความรู้สึกว่ามันเสียศูนย์หมดเลยนะครับ แต่ก็ผมคิดว่าทุกคนก็เริ่มที่ จะชิน
วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์กรณ์นะครับโอ้โหมาเล่าเรื่องราวสนุกๆแล้วก็กิมมิคเล็กๆน้อยๆให้ฟังนะครับส่วนครั้งหน้านะครับถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสเดินทางไปกับอาจารย์กรณ์อีกในการทำงานในพื้นที่ต่างๆแล้วก็
มีสิ
ฝากลูกเพจฝากพี่น้องประชาชนนะครับนี่แม้จะหลากหลายเชื้อชาติผมว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าหนึ่งคือ อาจารย์เองอาจจะมีความเข้าใจในทุกๆเชื้อชาติในทุกๆคนแล้วก็ฝากอาจารย์ไว้ในอ้อมใจอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
เชียร์อาจารย์กรณ์เป็นนายกนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับวันนี้ลากันไปแล้วครับ